สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ หลังจากที่กลับไปบ้านมื้อหนึ่งพี่น้อง กลับมาติดตามทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างเช่นเคย แต่ว่าถ้าสิไปปองใด <laughs> หาปองไปบ่มี อันนี้เป็นหน้างานใหม่ล่าสุดนะคะ ห้วยปะเทีย ลำห้วยปะเทีย ก่อนหน้านี้เราจะทำอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จไปแล้วเรียบร้อย ไอ้นี่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ แต่ว่าบุญบ่ได้มา มาเบิงตอนที่เขารื้อป่า มาเบิงแต่ตอนเขาแต่ง แต่งออกไปเลยนะคะ ตอนรื้อจะเป็นพี่ตุมตามกับหนุ่มเบียร์หรือเปล่า มารื้อขุดต้นไม้ วัชพืชอะไรต่างๆออกจากพื้นที่ ได้ข่าวว่าทุเรียนเพิ่นกำลังเป็นดอกพี่น้อง มีแต่ต้นงามๆถูกขุดออกไปนะคะ เพราะอยู่ในพื้นที่สาธารณะนะคะ นี่พี่น้อง เกือบ อันนี้เพิ่นยังปลูกในพื้นที่เพิ่น ถ้าเพิ่นปลูกเข้าไปอีกหน่อยนึง <laughs> ถูกขุดออกแท้ สิว่าเขาบ่ได้เด้เนาะพี่น้อง ว่ามันอยู่ในพื้นที่สาธารณะ พื้นที่หลวง เขาก็ต้องเอาออกเพื่อทำการปรับปรุงซ่อมแซมบูรณะให้มันดีขึ้น โอ้ นี่โดนอยู่ ต้นยางโดนเป็นบางส่วน อันนี้โดน แต่อาจจะสีก็บ่เป็นตะปลูกดอกพี่น้องเวลาถนนหนทางเข้าไปใส่ขี่รถเนาะ มันก็สิลำบาก โอ้ ก้อนหินใหญ่ ป๋าเจาะกับพี่ตุมตาม เขาจับคู่ให้เด้นี่ เฒ่าแก่จับคู่ให้ตุมตาม พี่ตุมตามกับป๋าเจาะ แล้วก็หนุ่มเบียร์กับป๋าตะวัน ระยะทาง เจ็ดร้อยเมตร ระยะทาง เจ็ดร้อยเมตร หินก้อนใหญ่ จุดเริ่มต้นจากข้างในแล้วก็แต่งปรับปรุงพื้นที่ออกไปข้างนอก ข้างนอกอยู่ไสวะติพูนพี่น้อง พูนข้างนอกอยู่ทางพู้น พื้นที่คลองก็คือใส่ไก่นี่แหละ คดโค้งละงอกละแงก อันนี้เราก็พามาดูสองหนุ่มคนละมุม แต่ว่าตอนออกไปออกบ่ได้รถต้องเอาไว้ทางในเด้ เพราะว่าแต่งแบบนี้แล้วมันออกบ่ได้นอกจากดินมันสิแห้งก่อน อู้ก้อนหินแหมเป็นตาเข็ดแข้วแท้หลังจากที่ป๋าเจาะเอาเจ้าซันนี่ เอส วาย สองร้อย เออไม่ใช่ <laughs> ไปเปลี่ยนยี่ห้อรถ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ ไปเฮ็ดมือใหม่นะคะ ไปซ่อมบำรุงปุ้งกีโดยช่างตะวัน ป๋าตะวันเราเป็นช่างมาก่อนเด้ทุกคนบ่ได้ขับเป็นแต่แมคโครเด้ป๋าตะวันเราเป็นช่างเชื่อม เป็นช่างหลายอย่างป๋าตะวันก็เลยเป็นคนไปเฮ็ดไปเชื่อมมือปุ้งกีให้ป๋าเจาะ แต่ว่าวุ้นบ่ได้ไปถ่าย เอารถไปเฮ็ดอยู่วัดนะคะ ย้ายรถสองคันป๋าตะวันกับป๋าเจาะฉีกทั้งสอง แต่วุ้นไม่ได้รีวิว แล้วก็ขนย้ายไปทั้งสองคัน เอาไปเฮ็ดอยู่วัด วัดก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงต้นไม้หกๆนี้ นี่เป็นวัดนะคะ เราเอามาทำอยู่ตรงนี้แล้วเราทำเสร็จ เราก็มาลุยงานต่อ เพราะว่าเป็นพื้นที่ไกลๆกัน เสียดายต้นทุเรียนนะพี่น้อง เขาบอกว่าต้นทุเรียนปีนี้ดกมากว่าซั่น แต่ว่ามันอยู่ติดในฝั่งห้วยเขาก็ต้องเอาออก เจ้าของเพิ่นมามาเว้ามาถามนะคะ บางสองมื้อที่แล้ว เขาเจ้าว่าประมาณเจ็ดต้นที่ว่าเพิ่นปลูกอยู่ในเขตที่หลวงนะคะ ที่สาธารณะ ซึ่งก็ต้องโดน โดนเต็มๆเนี่ยถ้าแบบนี้ไม่เป็นไรนี่ นิดๆหน่อยๆแต่ของแกมันจะอยู่ฝั่งข้างในนะคะ แต่ว่าเสียดายบุญบ่ได้มารีวิว อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศหน้างานล่าสุดเส้นที่หกนะคะ เส้นที่หกที่เราทำลอกลำห้วย ตกกี่ตมซะน้อพ่อใหญ่ตีเหล็กใกล้ได้เวลาพักเที่ยงแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งเราสิออกไปทางใดแดดร้อนแห้งเดี๋ยวเบิ่งเข้าห่มก่อนได้เวลาพักเที่ยงแล้วป๋าเจ้ากับพี่ตุ่มตาม ส่วนเราก็มาสตาร์ทเครื่องรอ ตอนนี้ก็นี่ล่ะ คนขับรถพี่น้อง คนขับรถมาพาไปกินข้าวถ้าเบิ่งถามป๋าเจ้าก่อนเราสิไปกินข้าวไสเขาเจ้าได้เฮ็ดให้กินได้บ่ว่าติมันเป็นเขาลาบงัวถาเฮาอยู่บ่บู๊
คิดว่า
ย น่าสิมีแนวกินอยู่ดอกเนาะเขาก็ซื้อมาอยู่แนวกินข้าวตอนนี้ก็รอสองหนุ่มกำลังเดินมาจ้าพักเที่ยง
อืม
เราเราอยาก
จักเขาสิพาไปไสล่ะพากันแล่นขึ้นรถโอ้ยมึงเงือทบาดนี้เจ้าบ่ย่านข่อยตัวมึงเจ้าไปขายไปลงเขมรแน่บ่
อ้าวคือซื้อเต้นมาสองอัน
อันนี้ห้องน้ำ
บ่โอ
อันนี้ห้องน้ำเขา
้ ไปใช้ได้บ่ไปใช้ล่ะ
อันนี้ห้องน้ำ ย่างได้แต่ ได้แต่อันนั้นเจ้า นี่เด็กกล้องนี่อันนี้จะอยู่ในนี้
เอียง
แน่ติดโทรศัพท์
มันหลุดเนาะ
นี่แหม่ฮักเต้นบักเบีย งุ่มมากสิเด้
สามันเหลือ
งูมากกับไม่
ไม่แล้ว
เออนี่จังซี่ดีกว่าดิจับ
ขึ้นรถจะเอาไปเขมรไปส่งเขมรเขาให้
เอาคือสองกล่องคือสองอัน
คน
ฮะ
กับหาผู้ใดอยากได้
สั่งสองอันเนาะ ติดรอบรถเลย
<laughs> ขึ้นขึ้นขึ้นจะพาไปเขมร
แปดสิบบาท
ไปพาทีมงานไปกินข้าวมันมีอีกอยู่อยู่บ้านไผสิเอา
สองอันแปดสิบบาท
สิไหวเขาว่าไปส่งแกจังได้ก็จังซี่แล้ว พึ่งพาอาศัยกันพี่น้อง อันนี้ก็รถก็สิหกแน่เด้อรถเฮ็ดงานรถหาเงินรถทำเงิน
รถครับนี่ล่ะ
แต่ก็ตับ ห่วย
เดี๋ยวก็ตึ๊บ
เฮาไปกินหยังนี่กินตามสั่งนะ
แม่นไปอ่านพุ่นละ
ร้านใด
พุ่นละเอาไปกินนะ
ไป ไปหาแนวกินเที่ยงกันจ้า ถึงร้านกับข้าวแล้วจ้า ครัวโซนดงปกติเฮาสิสั่งใส่กล่องแต่ว่ามื้อนี้เฮามาเปลี่ยนบรรยากาศพาทีมงานมากิน ในร้าน สั่งเลยค่ะใครอยู่หัวโต๊ะคนนั้นจ่าย
อ่านเขมร
หัวโต๊ะจ่ายเด้อ ไปจอบไปนั่งหัวโต๊ะแหม
โทรศัพท์ไปใส่วะไปเอาโทรศัพท์มาบ่วะ
ติดเฮ้ย
ทั้งรถดิ
เมนูของเรา คะน้าหมูกรอบสี
ขอน้ำซุปไปเลยเด้อขนมกรอบ
ถั่วละสิบบาท ทีมงานหมูกรอบหมดกินอะไร เปีย เอาหมูชิ้นบ่เอาหมูชิ้นจ้ะ จ้ะ พี่น้องเป็นบทเรียนเด้อเวลาสั่งแนวกินสั่งอย่างเดียวกันเด้อ <laughs> สามคนนี่สั่งสั่งเขาตามสั่งแต่ว่าอันหมูก๋วยเตี๋ยวกินจนนอนหลับได้ตื่นนึงเด้อ <laughs> มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร อาเบียว่าเบาหวานผมขึ้นแล้วพี่เบียว่า ตีเล็กเสือซ่าก็เขาเลยว่ะ
แซ่บ
กดดันนะถือกดดันพี่น้องถือกดดันยกถ้วยสดแล้ว ถือกดดันถือกดดัน เสร็จเรียบร้อยไปลุยงานกันต่อจ้า